เป็นคุณแม่ลูก3นะท้องเขาเริ่มจะหย่อนเยอะแล้วก็เริ่มลายแล้วปรากฏว่าเลิกกับสามีเลย คนไข้ที่แบบหลังตั้งครรภ์เนาะหรือว่าคนไข้ที่อ้วนมากๆแล้วลดน้ำหนักเนี่ยพอหนังมันยืดไปแล้วยิ่งอายุเรามากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยหนังที่ยืดแล้วมันก็จะไม่กลับมาที่เดิมยิ่งหน้าท้องที่มันแตกลายไปแล้วเนี่ยหมายความว่ามันสูญเสียพวกอิลาสตินคอลลาเจนต่างๆที่เป็นสารยืดหยุ่นในตัวชั้นผิวหนังไปแล้วหลังจากนั้นก็ต้องมาปรึกษาเพื่อตัดหนังหน้าท้องอีกทีหนึ่งครับ คือมันแก้ปัญหา3ส่วนหลักๆก็คือนอกจากที่เราจะตัดหนังหน้าท้องแล้วเราก็ทำการดูดไขมันที่อยู่ข้างนอกเนาะแล้วก็แก้ไขชั้นกล้ามเนื้อที่อยู่ในท้องที่มีการอ่อนแรงหรือว่ามันย้วยแยกเยอะนะครับมีการตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วเราก็แก้ปัญหาด้านนอกที่เป็นบริเวณผิวหนังหย่อนคล้อยกับหนังหน้าท้องแตกลายที่ต้องตัดออก หลักๆก็จะมีอยู่2แบบนะครับก็คือแบบ full tummy tuck แล้วก็เป็น mini tummy tuck หรือว่า abdominoplasty นะครับ
Okay.
คือข้อแตกต่างระหว่าง2อย่างนี้ก็คือในตัวแบบมินิเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาหย่อนคล้อยไม่เยอะมากเล็กๆน้อยๆนะครับต้องการที่มาตัด ตัวหนังที่หย่อนคล้อยด้านใต้สะดือเนี่ยออกแผลก็จะไม่ยาวมากแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ full tummy tuck เนี่ยหมายความว่าคนที่มีปัญหาเยอะหนังหย่อนคล้อยเยอะ ท้องลูก2ลูก3มาแล้วเนาะหรือว่าอาจจะคนไม่ท้องแต่ว่าอ้วนมากก็ได้ก็สามารถมาทำได้ในตัวกระบวนการ full tummy tuck เนี่ยก็จะมีการปรับแต่งสะดือแล้วก็ย้ายตำแหน่งของสะดือให้ด้วยสำหรับเรื่องของสะดือเนี่ยก็จะเป็นทรงสะดือที่ออกแบบร่วมกันระหว่างแพทย์กับคนไข้นะครับรูปแบบของสะดือที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์เนี่ยมีหลายแบบแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบเรียวสวยหรือว่าจะเป็นแบบธรรมชาติก็ได้แต่ส่วนมากคนไข้ก็มักจะแบบชอบแบบเรียวสวยมากกว่า จริงๆก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าส่วนมากเนี่ยหลังจากผ่าตัดแล้ววันต่อมาเอารูปให้คนไข้ดูคนไข้ค่อนข้างพอใจแล้วก็ happy กับผลลัพธ์ตัวผมเวลาผมเห็นคนไข้ happy ผมก็โอเคแล้วครับ หน้าท้องแบบไหนเนาะถ้าสังเกตก็คือเป็นหน้าท้องที่ตัวไขมันสะสมอยู่ด้านนอกเยอะๆแล้วเป็นหน้าท้องที่ตัวหนังเนี่ยมันยืดแล้วมันย้อยหนังคนไหนที่สังเกตว่าเอ้ยเวลาเราส่องตัวเองในกระจกเห็นว่าพุงมันย้อยตามแรงโน้มถ่วงไปไม่ได้แค่มาพุงดันมาข้างหน้าอย่างเดียวมันย้อยตกลงไปข้างล่างเริ่มเห็นท้องเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยสามารถเข้ามาปรึกษาได้หมดเลยไม่ว่าจะตั้งครรภ์หรือว่าไม่ตั้งครรภ์จริงๆคนที่มีหนังหน้าท้องหย่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นปัญหาโรคอ้วนนะครับแล้วก็เป็นปัญหาหลังจากการคลอดบุตรด้วยสามารถเข้ามาปรึกษาได้ครับก็สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองมีปัญหาหนังหน้าท้องนะครับไม่ว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ย ถ้าคิดว่าตัวเองเข้าข่ายสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยผมยินดีรับปรึกษาก่อนเราจะได้รู้ว่าปัญหาคืออะไรสามารถผ่าตัดได้หรือไม่หรือว่าถ้ามีข้อจำกัดต่างๆเป็นยังไงอย่างน้อยพอรู้แล้วเราก็จะได้ตัดสินใจได้ยังไงขอฝากโรงพยาบาลเลอลักษณ์ไว้ด้วยนะครับเรื่องความสวยไว้ใจโรงพยาบาลเลอลักษณ์ครับ